สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ว่าคำพันธ์จะพามากิน กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะ ผักแกล้มก็สิมี ยอดผักติ้วแล้วก็ ผักกรอบแล้วก็กระหล่ำขาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ดอกกระเจียวแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ว่าคำพันธ์นี่เด้อพี่น้องเลย มาพี่น้องมาแซ่บๆกับว่าคำพันธ์เด้อบานนี่พี่น้อง กุ้งไม่ไหวสดๆเลยพี่น้องนี่แช่โซดามาเรียบร้อยพี่น้อง มามาลงมือแซ่บๆกับบ่าวคำพานพี่น้องบานนี้ นี่ อ๋อพี่น้องเบิ้งใสๆเลย อืม ฝนหาก็หยุดตกพี่น้องเลย มาทายคำพี่น้องมือเนี่ย อืมตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม น้องดอกกระเจียว โอ้คักหลายพี่น้อง นี่ยอดผักติ้วนี่พี่น้อง พายุเข้าพี่น้องเลยถ่ายยาก มันหวานนะพี่น้องเลย น้ำจิ้มสุดยอดพี่น้องปั้นเองครับ จวดพี่น้องเลย งามๆเลยพี่น้องเลย อืม ยุงพี่น้องเลย ฝ่าห้องเพิ่นพี่น้องเลย อืม เผ็ดพี่น้องเลย เดี๋ยวก็ตกมาอีกพี่น้องฝน เป็นครึมๆทุกตอนนี้ อืม เปรี้ยวพี่น้องไอ้ใบ ผักพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเอ้ย คัก กะสุดท้ายแล้วคัน ชอบคลิปกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวคำผานเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวคำผานก็จะได้มีแฮงมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวคำผานก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ